ครับมาต่อที่หนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าก็เป็นกระแสมาอยู่สักพักแล้วว่า
อืม
คนจีนเดี๋ยวนี้ฮะ
ค่ะ
จะพยายามส่งลูกมาเรียนที่ไทยครับ
อืม
โดยเฉพาะโรงเรียนอินเตอร์นะฮะ
นอกจากมาท่องเที่ยวมาหาคุณหมออันนี้ส่งคุณลูกมาเรียนกันเลยค่ะ
ครับ ครับ เขาบอกว่าประเทศไทยเองครับยังเป็นที่จับตาของเหล่าบรรดาผู้ปกครองนักเรียนจากประเทศจีนครับที่เขาเรียกว่าพร้อมจะส่งบุตรหลานมาเข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติ
อืม ค่ะ
มากกว่าประเทศอื่นครับเนื่องจากนะฮะว่าไทยเนี่ยมีค่าครองชีพและค่าเรียนถูกกว่านะครับ
อื ม ค่ะ
ส่งผลให้หุ้นโรงเรียนอินเตอร์ในไทยครับมีกำไรสูงขึ้นนับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับ
เขาบอกว่าข้อมูลในเรื่องนี้นะคะได้รับการเปิดเผยค่ะจากประธานเจ้าหน้าที่นะคะบริหารหรือว่า
ครับ
CEO นะคะของ SISB หรือโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์แห่งกรุงเทพว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพบว่าจำนวนนักเรียนนานาชาติค่ะโดยเฉพาะเด็กนักเรียนสัญชาติจีนจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยค่ะเข้ามาสมัครพุ่งทะยานมากกว่า2เท่าเลยเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะคะส่งผลให้ผลประกอบการของโรงเรียน SISB ดีขึ้นอย่างมากและก็แน่นอนค่ะทำให้ราคาหุ้นนะคะของโรงเรียนที่จดทะเบียนซื้อขายตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการทะยานบวกไปถึง 216% ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้นะคะยังทำให้มูลค่าของบริษัท SISB จำกัดมหาชนซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนนานาชาติดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็น 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเรียกว่ามูลค่าเงินไทยนะคะสูงถึง 17,500 ล้านบาทที่สำคัญยังส่งผลทำให้หุ้นของบริษัท SISB กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำให้มีผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นกลุ่มธุรกิจบริหารด้านการศึกษาทั่วโลกจำนวนนักเรียนนานาชาติที่สมัครเข้าเรียนทั้ง 4 วิทยาเขตหรือแคมปัสของโรงเรียนนะคะนานาชาติ SISB ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะมีจำนวนนะคะ 3,284 คนเพิ่มขึ้น 25% ค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานอกจากนี้นะคะยังพบว่าจำนวนรวมนักเรียนทั้งหมดยังเป็นนักเรียนต่างชาติ 715 คนในจำนวนดังกล่าวก็เป็นนักเรียนสัญชาติจีนแผ่นดินใหญ่ถึง 68% ของทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ
ครับโดยนะครับปีที่ผ่านมาฮะสำหรับค่าเรียนนะครับขึ้นอยู่กับช่วงอายุของนักเรียนในแต่ละวัยครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ 12,400 บาทเอ้ยขออภัยครับ
ค่ะ
12,400 ถึง 20,800 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือเป็นเงินไทยกว่า 434,000 ถึง 728,000 บาทครับซึ่งมีค่าเรียนที่ถือว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยของโรงเรียนนานาชาติในต่างประเทศหลายแห่งครับเช่นที่สิงคโปร์เนี่ยเก็บค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 21,386 ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 58,510 บาทครับ ขณะที่ลอนดอนก็เก็บค่าเล่าเรียนที่ 21,758 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่านะฮะ 761,530 บาทครับ และนิวยอร์กเองก็เก็บค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 43,100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเป็นเงินกว่า 1,508,505 บาทครับ โดยประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางทางการศึกษาของผู้ปกครองชาวจีนแผ่นดินใหญ่ครับที่ต้องการส่งลูกมาเรียนแล้วก็เขาเรียกว่าเนื่องจากไทยเนี่ยอยู่ใกล้กับจีนแผ่นดินใหญ่ครับใช้เวลาเดินทางไปกลับไม่นานเกินไปนอกจากนี้ฮะค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายในประเทศไทยก็ถูกกว่าเมื่อเทียบกับเมืองขนาดใหญ่ในจีนนะครับในจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในสิงคโปร์ที่เป็นประเทศศูนย์การศึกษาสำคัญของโลกครับ
ค่ะ เกือบครึ่งเหมือนกันนะคะคุณก้องถ้าเกิดเราสตาร์ทที่ 400,000กว่าแต่ของเขาเนี่ยไป700,000กว่าโอ้ยเป็นดิฉันก็ส่งลูกมาเรียนที่นี่ก็ได้อืม
ครับ สอง ครับ ครับ คือของเรามันมีโรงเรียนนานาชาติค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะแล้วก็หลายราคาฮะ
ค่ะ ได้ standard ด้วย
ครับ
ก็เอาว่า มาเยอะๆแล้วกันค่ะ <laughs> จะได้ช่วยหมุน
ครับก็เขาก็มาซื้อคอนโดไงฮะ
โอ้จริง
เขามาซื้อคอนโดแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆลูกเนี่ยแหละครับ
อ๋อค่ะเอาเป็นว่าอย่าไปทำธุรกิจไม่เกี่ยวนะกับสิ่งผิดกฎหมายธุรกิจทุนจีนนี่ดิฉันแอบเข้าไปโยงอันนี้เอามาเรียนค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวฮะอันนี้ก็คือ พามาเรียนนะฮะ ครับ